Shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music never guess. And yeah, sharp as many and plenty, I like to play. I don't pay. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people
ฮัลโหลคนดู ไฟดับ เมื่อกี้ไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ คนดูไฟดับ ไฟดับ เมื่อกี้ไฟดับ กลับมาก่อน ยังพูดไม่จบเลย ตาย โอ้ย ไฟดับเนาะชีวิตชาวเขา กลายว่าไลฟ์กูมี EP 11.5 เลยมึงเอ้ยทีนี้ <laughs> แป๊บนึงนะ เอาเลยนะฮะ เพื่อนทุกคน 2แป๊บนึงนะครับ ช่วงหน้าหนาวมาแล้วครับ เอาแล้วชุดนักเรียนช่วงเทอม2หน้าหนาวมาแล้วครับทุกคน โอ้ แล้วทีนี้ กูต้องไปดัดแปลงเป็นแขนใหญ่สินะ โอ้ย ไฟดับเฉยเลย เมื่อกี้หัวเสียเลยครับคนดู
Anger and devotion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move.
On till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't
เออเคโจไฟดับเลยอ่ะ ยังพูดเนื้อหาอะไรไม่จบเลย เออ กลับมาไลฟ์ก่อนครับบอก ทุกคนกลับมาดูไลฟ์ใหม่ก่อนนะครับ ไฟดับเมื่อกี้ แป๊บนึงนะครับ ตายไฟดับเลย โอ้ยจะพูดเนื้อหาไม่ได้พูดเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยตายหัวเสียเลยเมื่อกี้ โอ้ยสิโกมาก เออซิโกมากเลยใช่ซิโกจริง ซิโกจริงเมื่อกี้ไฟดับ ยังไม่ทันได้พูดเนื้อหาสำคัญเลยเมื่อกี้ โอ้ย อยู่ดีไฟก็ดับเฉยเลย เออ 11.5 นะครับเปลี่ยนอันนี้ EP นี้ 11.5 เนาะ ไฟดับ เออ ตาย 11.5 ไฟดับเมื่อกี้ งึดเลยกูชิบหาย นั่งเซ็งเลยเมื่อกี้ เซ็งเลยคนดูเมื่อกี้ไฟดับ หัวเสียมาก โอ้ยตายตายตาย เออ ตายไฟดับมาเป็นอะไรตอนไฟดับวันนี้ <laughs> โอเคก็ โอเคสิ่งที่จะบอกนะครับก็ขอขอบวันนี้ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ น้องอันนี้มากเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องซินเซียนะครับสำหรับ400 บาท นะครับแล้วน้องแอนนี่นะครับ100 บาท นะครับ กับน้องคุณ อานนท์นะอานนท์นะครับก็10 บาทนะครับผมแล้วก็น้องนะ50 บาทนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ จะบอกงี้เลยขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ โอ้ยหัวเสียมากเลยขอบคุณจริงๆครับ กลายเป็นว่ากูมี.5เลยชิบหายเอ้ย จะคุยเนื้อหาสำคัญนะครับผมโอเค ก็ นะครับผม เดี๋ยว โดเนท500 บาทชุดแวมไพร์ก็แตกแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะ นะครับผมโดเนท500 บาทก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทุกคนก็จะได้เห็นพี่ใส่ชุดแวมไพร์ในตอนเทอม2นะครับผมทุกคน นะครับ จะได้เห็นผมใส่ชุดแวมไพร์ ในตอนเทอม2นะครับผม เดคิวล่าตอนเทอม2แล้วก็ชุดพยาบาล นี่ต้องรอหลอดแตกอีกรอบหนึ่ง ชุดพยาบาลนี่เดี๋ยวก็รอหลอดแตก น้องเขาบอกว่าน้องเขาตีตู้ ATM ก็เลยไม่สามารถมา donate ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไว้รอไลหน้าแล้วกันโอ้ยเนาะไฟดับเมื่อกี้เซ็งเลยเซ็งจัดเลย เซ็งจัดเลยกู หัวอุ่นเลย เดี๋ยวพี่ไม่รู้ว่าวันอื่นจะมีถ่ายอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับคนดูนะ ตำนานไฟดับคาไล <laughs> ถึงว่าหายปุ๊บปั๊บ เอ้ยไม่ได้หายใช่ไงคือไฟมันดับไง นั่งเซ็งเลยเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้ปิดไลฟ์คุยท้ายไลฟ์นี่ก็มา 11.5 เลยไง โอ้ยเซ็งจิตเลยกู เซ็งจิตเลย เดี๋ยวไว้เจอกันตอนเทอม2เทอม2นี่มีอะไรมันกว่านี้อีกแน่คนดูครับ โอ้ย สาธุไฟดับอย่างเดียวพอนะคอมกูอย่าพัง คอมพังนี่คือพี่สิ้นหวังจริงๆเลยนะเครื่องมือทำมาหากินชีวิตหนึ่งเลยอะนะครับผมนะ คอมพังนี่คือชีวิตเครื่องมือทำมาหากินพี่เลยอะ มือถือพี่ก็ไม่ได้แบบ จะไหวเล่น stream ไหว นะครับ โอ้ย ตายตาย โอเคก็ขอขอบคุณบุญชีวิตที่แบบ คอมอย่าพังกับอินเทอร์เน็ตนี่แหละ อินเทอร์เน็ตนี่ตัวดีเลย ระแวงเลยว่ากลัวเป็นเหมือนไร้หน้าอยู่ กลัวไร้หน้าคอมดับปุ๊บนี่แหละ ไฟแถวหมู่บ้านชอบดับดีดี สงสัยพี่ต้องเก็บตังค์เตรียมซื้อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่อง จำลองไฟไอ้เครื่องสำรองไฟละ ให้ตาย เออ เออ สาธุเลยอ่ะ มีใครอยากให้พี่ใส่ชุดอะไรอีกไหมครับ พี่ได้แล้วนะ2ชุดพยาบาลกับแวมไพร์ มีใครอยากให้ใส่อะไรเพิ่มไหม เออ แต่ว่าวันนี้น้องทุกคนได้น้องซินเซีย น้องซินเซียเป็นฮีโร่เลยนะ โดครบ500ชุดแวมไพร์หล่อๆน้องบอกว่าอยากเห็นคนหล่ออะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่จะไปจัดชุดดีๆมาให้เลย แม่ชีโบสถ์ โบสถ์ไหนอะลูก โบสถ์ศาสนาคริสต์เหรอ ต้องโหวตหรือเปล่า คนดูโหวตไหม เสนอชุดอื่นได้นะครับ <laughs> เออ นะครับนะ โอ้ย สาธุเจ้าพระคุณเอ้ยเลยละกู <laughs> โอเค ครับก็เดี๋ยว เราเอาไว้เจอกันในไลฟ์เทอม2นะครับผมนะ เราพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อาจจะไลฟ์ โจหรือเจดี เจคอบหมดเทอมนี้เจคอบก็กลับแล้วครับผมนะ เจคอบหมดเทอมนี้เจคอบก็กลับแล้ว เออว่ะ เดี๋ยว พี่อาจจะกลับมาไลฟ์เกมตีแย้ก็ได้มอนฮัน พี่อาจจะกลับมาไลฟ์เกมตีแย้มอนฮันก็ได้ เจคอบตอนนี้ถ้าในเรื่องเทอม2เจคอบจะกลับแล้วนะครับ จะกลับแล้ว แต่ไม่มี cutscene นะครับผมนะ คิดถึงเปเป้ <laughs> ถ้ามีแมวที่บ้านเลี้ยงแต่ที่บ้านบอกว่าไม่อยากเลี้ยงแมวนะครับอยากเลี้ยงแมวอยู่อะแมวชื่อเปเป้อะไรเงี้ย แมวส้ม เออ นะครับผมนะ ก็อ๋อโอเคครับอ่ะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้ววันนี้ นะครับผมเดี๋ยวไว้รอเจอกันตอนเทอม2นะครับผมนะเดี๋ยวเรื่องกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้าเทอม2มันได้พักยาวที่พี่อาจจะมาไลฟ์เกมล่าแย้ก็ได้นะครับคนดู นะครับพี่อาจจะมานั่งไลฟ์เกมล่าแย้ก็ได้ ช่วงนี้ก็น่าจะขอพักผ่อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอดูกันนะว่าครับว่าเขาจะให้เราเปิดไลฟ์เพิ่มอีกวันไหนนะครับผมคนดู นะครับผมนะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไลฟ์ของ EP ที่ 11 ของ Dream Stage นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณน้องซินเซียน้องนะ น้องวิวน้องเคโจนะครับน้อง ลาเวนเดอร์นะครับน้องคิงการ์ดคุณไนท์เลเวนฮาร์นะครับผมแล้วก็มี น้องฟีโน่นะครับที่เข้ามาดูไลฟ์แล้วก็น้องอนงนะครับน้องเอนนี่ด้วยนะครับผมนะครับ ที่มาดูไลฟ์กันวันนี้นะครับผมนะและอีกหลายๆคนเลยนะครับที่มาดูไลฟ์วันนี้ เคโจด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ นะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับไลฟ์ EP 11 วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันในที่ Dream Stage เทอม2นะครับผมทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวพวกชุด challenge เดี๋ยวพี่จะไปใส่ตอนเทอม2นะครับทุกคนนะครับ พี่ขออนุญาตกลับไปทำชุดก่อนนะครับให้มันเสร็จก่อนนะครับโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่จ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่จ้า
'Cause I've been living life.